อะไรคือสิ่งที่ชาบี้อลอนโซ่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับ แล้วอนาคตของเขาเชื่อมโยงกับอาร์เนอร์สล็อตอย่างไรในคลิปนี้มาพูดคุยกันครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ พบกับผม HOSSALONSO ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะพูดถึงชาบี้อลอนโซ่ครับ เพราะว่าตอนนี้อลอนโซ่เริ่มจะสั่นคลอนเลยครับกับตำแหน่งกุนซือเรอัลมาดริด ผลงานของเรอัลมาดริดในตอนนี้ครับเสมอในลีกมา 3 เกมติดครับทำให้เสียตำแหน่งจ่าฝูงให้กับบาร์เซโลนาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ บนตารางคะแนนลาลีกาตอนนี้นะครับเรอัลมาดริดเป็นอันดับ 2 ครับบาร์เซโลนาเป็นอันดับ 1เรอัลมาดริดมีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาอยู่ 1 คะแนนบาร์เซโลนาชนะมา 4 เกมรวดส่วนเรอัลมาดริดเสมอ 3 เกมติดหายไป 6 คะแนนครับส่วนอันดับ 3 ที่ตามมาบียาร์เรอัลก็มีแต้มน้อยกว่ามาดริดเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นแล้วก็แอตเลติโกมาดริดก็มีแต้มน้อยกว่ามาดริดอยู่เพียงแค่ 2 คะแนนฉะนั้นแล้วนี่คือสถานการณ์ที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่สำหรับฝั่งของราชันชุดขาว มีรายงานจาก Indy Kaila News นะครับเขาบอกว่าเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังเผชิญช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญครั้งใหญ่เลยครับซึ่งมันใหญ่พอที่จะทำให้บอร์ดบริหารเตรียมประชุมฉุกเฉินในวันพฤหัสบดีนี้ น่าจะเป็นหลังเกมที่จะกับแอตเลติกบิลเบาที่จะเตะในวันพุธนี่นะครับ และคำถามสำคัญเลยก็คือบอร์ดจะฟังเสียงผู้เล่นหรือจะเคียงข้างชาบี้อลอนโซต่อไป ซึ่งตามรายงานฉบับดังกล่าว บอกว่าผู้เล่นมาดริดเนี่ยต้องการที่จะดึงซีเนดินซีดานกลับมากุมบังเหียนอีกครั้งหนึ่ง นั่นคือเนื้อหาข่าวของ Indy Kaila News นะครับซึ่งผมพออ่านแล้วผมก็ไปสืบเบื้องลึกต่อเลยจากในเว็บไซต์ The Athletic แล้วก็ไปอ่านข้อมูล Insight ครับในเว็บไซต์นั้น เขาเขียนโดยผู้สื่อข่าวของ The Athletic นี่เลยครับ เป็นนักข่าวสายเนี่ยฟุตบอลสเปนแล้วก็ฝั่งของเรอัลมาดริดเขาจะทำข้อมูลเรื่อง Insight อยู่ตลอดอยู่แล้วสำหรับทางมาริโอคอตกาน่านะครับ สิ่งที่เขาเขียนคืออะไรล่ะ เขาก็บอกว่าปัญหาหลักของเรอัลมาดริดในตอนนี้ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับผลงานทีมครับซึ่งมันกำลังก่อความกังวลในทุกหย่อมหญ้าของสโมสรไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นสตาฟโค้ชเฮดโค้ชหรือกระทั่งไปยังบอร์ดบริหารนี่คือสิ่งที่มันสร้างความกังวลทุกระดับเลยครับชัยชนะเหนือโอลิมเปียกอสที่มันเกิดขึ้นอย่างยากลำบากเมื่อวันพุธไม่ได้ช่วยยกระดับความมั่นใจในห้องแต่งตัวเลยแม้แต่น้อยครับขณะที่ผลเสมอกับจิโรนาในเกมล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้เรอัลมาดริดเสียตำแหน่งจ่าฝูงไป ลูกทีมของอลอนโซ่เสมอมา 3 เกมติดต่อกันครับจากผลงานเสมอราโยเบกาโน่ 0-0 เสมอเอลเช่ 2-2 และล่าสุดก็เสมอกับจิโรนาโดยชัยชนะครั้งสุดท้ายในลีกนะครับต้องย้อนไปเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนในเกมเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียและอีก 3 เกมต่อมาพวกเขาก็ต้องออกไปเยือน 3 เกมติดในลีกเนื่องจาก ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวมีถูกใช้แข่ง อเมริกันฟุตบอล NFL เมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน หลังจบเกมดังกล่าวครับอลอนโซพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังครับเขาบอกว่ามันเป็นฤดูกาลที่ยาวนานครับและเราต้องเดินหน้าต่อไป เราก็ได้เคียงกับการพลิกสถานการณ์แล้วครับและต้องเดินหน้าต่อด้วยความเป็นหนึ่งเดียว พร้อมกับต้องยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองด้วย ซึ่งสิ่งเดียวที่ช่วยพามาดริดรอดพ้นจากความแพ้ในเกมจากจิโรนาเลยคือลูกจุดโทษของคิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่ตอนนี้ยิงไปแล้ว 23 ประตูจาก 41 นัด ของทีมขออภัยทำไป 23 จาก 41 ลูก ที่เรอัลมาดริดทำได้ในฤดูกาลนี้ เกินกว่าครึ่งหนึ่งอีกนะครับ บรรยากาศภายในห้องแต่งตัวตอนนี้ล่ะเป็นอย่างไร ตามรายงานจากเรียลติกเขาบอกว่าแบ่งเป็นหลายฝั่งเลยครับ แม้จะยังไม่ลุกลามจนกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นครับแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ละเอียดอ่อนและอันตรายสำหรับสโมสร ที่มีความยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ ปลายเดือนตุลาคมครับเป็นช่วงที่ เรอัลมาดริดเนี่ยนำจ่าฝูงนะครับ แล้วเดียแอตเลติกก็เปิดเผยว่าแนวคิดส่วนตัวของชาบี้อลอนโซแล้วก็มุมมองฟุตบอลบางอย่างของเขาเนี่ย ไม่ได้รับการยอมรับจากผู้เล่นทีมชุดใหญ่อย่างมีนัยสำคัญ แม้ว่าเอ็มบัปเป้ เฟเดริโก บาเบเด แล้วก็เอดูอาโด กาวามินกาจะออกมาปฏิเสธความตึงเครียดหลังเกมชนะโอลิมเปียกอส 4-3 ครับ ทั้งใน mixed zone แล้วก็บนโซเชียลมีเดีย แต่ในเกมล่าสุดที่เสมอกับจิโรนา ไม่มีผู้เล่นคนใดเลยครับออกมาให้สัมภาษณ์ และสถานการณ์มันยิ่งชัดเจนขึ้นว่าภายในทีมนั้นเนี่ยไม่ได้มีความคิด เหมือนกันทั้งหมด บางคนเชื่อว่าโค้ชคือปัญหาครับแต่บางคนก็เชื่อว่า นี่ไม่ใช่ปัญหาของโค้ช อย่างไรก็ตามครับภายในสโมสรและก็ทีมงานสตาฟต่างยอมรับตรงกันว่าตอนนี้ มันยากมากจริงๆครับที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของทีม การเสมอกับจิโรนาซึ่งเป็นทีมโซนตกชั้นถูกนิยามว่าหายนะ และเมื่อถูกถามถึงอนาคตของอลอนโซแหล่งข่าวภายในทีมก็ย้ำว่าเกมต่อๆไปเนี่ยเริ่มจากนัดที่ออกไปเยือน แอตเลติกบิลเบาที่ซานมาเมส ความสำคัญไม่ใช่แค่ผลการแข่งขันแล้วนะครับแต่ความสำคัญก็คือภาพลักษณ์ของสโมสรด้วย อันนี้ถ้าจะเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลเลยก็คล้ายๆกับอนาคตของอาร์เนอร์สล็อตแต่อาร์เนอร์สล็อตความสำคัญคือ ทีมต้องเล่นให้เป็นรูปแบบ เกมต่อไป สำคัญเหมือนกันครับผลการแข่งขันสำคัญแต่อย่างอลอนโซ่ ความสำคัญก็คือภาพลักษณ์ของสโมสรมาดริดแต่ อาร์เนอร์สล็อตคือความสำคัญคือรูปแบบการเล่นที่ต้องสวยด้วยไม่ใช่แค่ชนะอย่างเดียว กลับมาที่เรื่องของอลอนโซ่ครับ สิ่งที่น่ากังวลกว่า เรื่องที่เล่าไปเลยก็คือข้อความสำคัญจากคนใกล้ชิดในห้องแต่งตัวที่บอกว่าแนวคิดของอลอนโซ่เนี่ย ไม่ส่งถึงตัวผู้เล่นแล้วครับพร้อมย้ำว่าปัญหาตอนนี้ลึกกว่าตัวโค้ช แล้วก็มีแหล่งข่าวรายหนึ่งซึ่งอยู่ทางวาลเดเบบาสนะครับเป็นประจำเลยเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็สรุปปัญหาที่ฟังดูแล้วเจ็บปวดลึกกว่าเลยก็คืออะไรรู้ไหมครับ ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชาบี้อลอนโซ่หรอกครับ เอ็มบัปเป้วินิซิอุสเบลลิงแฮมมันเข้ากันไม่ได้เลยครับ คุณไม่สามารถจะทำให้ทีมสมดุลได้ด้วยการใช้งานผู้เล่น3คนนี้ นี่คือสิ่งที่อลอนโซ่กำลังเผชิญอยู่ครับ มันเป็นปัญหาที่ตัวเขาก็ต้องรับมือให้ได้กับโค้ชวัยหนุ่ม ปัญหา มันมีเกิดขึ้นตลอดครับสำหรับโค้ชคนหนึ่งที่ยังอายุน้อย แล้วต้องไปคุมซูเปอร์สตาร์ หลายๆคนคุมไม่ได้ครับ คนที่คุมได้แล้วเห็นผลชัดเลยก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่ซึ่งตอนนั้นที่ก้าวขึ้นมาจากบาร์เซโลนาบีแล้วขึ้นมาคุมชุดใหญ่ และกลายเป็นว่าคุมอยู่ครับมีโค้ชไม่กี่คนที่ทำแบบนั้นได้ แต่ผมก็เอาใจช่วยนะให้ชาบี้อลอนโซ่ผ่านพ้นวิกฤต ในเรื่องห้องแต่งตัวไปให้ได้ครับ สำหรับเรื่องอื่นๆภายในสโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่ ตอนนี้มันยังเป็นความน่ากังวล โรดิโก้ ตอนนี้ ฟอร์มตกอย่างหนักยิงประตูไม่ได้30เกมติดเป็นสถิติที่แย่ที่สุดของกองหน้าเรอัลมาดริดครับแย่ไม่ต่างจากมาริอาโน ดิอาสซึ่งตอนนั้นนะแฟนบอลมาดริดก็รู้กันว่าเป็นกองหน้าที่ฟอร์มย่ำแย่ก่อนจะย้ายออกจากทีมไป และอีกอย่างหนึ่งในเกมเจอกับเจโรนานะครับ ความผิดปกติมันสะท้อนถึงความกดดันเลยครับ เมื่อผู้เล่น มายืนจับกลุ่มคุยกันตอนก่อนเริ่มครึ่งหลังซึ่งปกติแล้ว นับตั้งแต่ที่อลอนโซ่เข้ามาคุม จะมีการ ล้อมวงกันก่อนเกมจะไม่มีการล้อมวงกันก่อนครึ่งหลัง แต่นี่มันเกิดขึ้นครับ ซึ่งสัญญาณมันก็ชัดเจนว่าทีมกำลังตึงเครียด ต้องกระตุ้นกันใหม่แบบไม่เคยทำมาก่อน หรืออาจสะท้อนว่าปัญหาน่ะ มันเริ่มลึกจนต้องรีเซ็ตสภาพจิตใจกันระหว่างเกมกันเองครับ และสิ่งที่ต้องจับตาเลยก็คือเนี่ยครับเกมต่อไปของมาดริดที่จะออกไปเยือนแอตเลติกบิลเบา มันไม่ง่ายเลยครับกับการที่จะไปเยือนซานมาเมสนะครับขณะที่ ดานี่กาบาคาวก็ยังลงสนามไม่ได้สิ่งสำคัญเลยก็คือผู้เล่นรายอื่นยังบาดเจ็บอยู่ดาบิดอาราบา มาโกอาเซนซิโอมาโกสลาอูนอาเซนซิโอขออภัยแล้วก็ดินฮาวเซนจะกลับมาทันหรือเปล่าเกมนี้อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของ3คะแนนครับแต่คือบททดสอบอนาคตมาดริดยุคของชาบี้อลอนโซเลยครับ นี่แหละครับ สิ่งที่อลอนโซ่กำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ อย่างที่เรียนไปครับ ต่อให้เขาเก่งมาจากไหน พาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เป็นแชมป์แบบไร้พ่าย แต่เมื่อคุณต้องมาคุมซูเปอร์สตาร์ มันมีอะไรบางอย่างที่มากกว่าแท็กติก มันต้องมีบารมี ไม่ใช่ว่าอลอนโซ่ไม่มีบารมีนะครับ แต่เขาจะสร้างบารมีให้นักเตะพวกนี้ยอมรับได้ยังไง ความผิดในเรื่องนี้ผมมองว่ามันก็ไม่ใช่ความผิดของอลอนโซ่เลย เราไม่สามารถที่จะคุมคนอื่นได้ เราไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนโน้มน้าวจิตใจคนอื่นได้ ถ้าอยากจะเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนเอง ก็เหมือนอย่างที่อาร์เนอร์ สล็อตเขาทำเลยครับ ในเมื่อทุกอย่างมันแก้อะไรไม่ได้ เขาต้องแก้ด้วยตัวเองก็คือการ drop โมฮัมเหม็ดซาลาห์ออก อย่างในเกมล่าสุดที่บุกไปชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วถามว่าอนาคตของอลอนโซ่กับอาร์เนอร์สล็อตมันจะเชื่อมโยงกันอย่างไร มันจะมีหลาย ผมจะยกสักตัวอย่างแล้วกัน 2 ตัวอย่าง คือถ้าย้อนกลับไปในตอนที่ลิเวอร์พูลปลดเบรนแดน โรเจอร์ส ถามว่าผลงานโรเจอร์สน่าเกลียดถึงแบบรับไม่ได้ไหม ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ด้วยความที่ทีมงานสรรหาของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาวิเคราะห์ชื่อของเยอร์เกนคล็อปมา ว่าเยอร์เกนคล็อปเป็นโค้ชที่เหมาะสมกับสไตล์ของลิเวอร์พูลและจะเป็นผู้ที่จะปลุกลิเวอร์พูลให้คืนสู่ความยิ่งใหญ่ได้ และเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่คล็อปกำลังว่างงานจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับลิเวอร์พูลก็เลยไม่รอช้า ก็เลยแยกทางกับเบรนแดน โรเจอร์สพอดี แล้วก็แต่งตั้งเยอร์เกนคล็อปทันทีเลย พอมาตอนนี้ครับ ถ้าย้อนกลับไปช่วงที่เยอร์เกนคล็อปลาออกลิเวอร์พูลก็วิเคราะห์เฮดโค้ชหลายๆคนนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือชาบีอลอนโซ ชื่ออื่นก็จะมีรูเบน อโมริม แต่ด้วยเรื่องของแท็กติกไม่เหมาะกับลิเวอร์พูล แต่อลอนโซเนี่ยคือชื่อตัวเลือกแรกๆเลยถึงขั้นที่ริชาร์ดฮิลส์เดินทางไปคุยด้วยตัวเองครับ แล้วก็พูดคุยถึงความเป็นไปได้ที่จะให้อลอนโซเนี่ยมาคุมลิเวอร์พูล แต่ชาบีอลอนโซในตอนนั้นเขายังไม่พร้อมที่จะออกจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเขาอยากคุมห้างขายยาต่ออีกสักหนึ่งฤดูกาลครับ ตอนนั้นอลอนโซเพิ่งพาเลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์มา เขาเองก็ไม่อยากจะทิ้งทีมในตอนนั้น คือพาทีมคว้าแชมป์แล้วทิ้งทีมในทันทีหรอกครับ เขาขออยู่เลเวอร์คูเซ่นต่ออีก1ปี และลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะรออลอนโซได้ ลิเวอร์พูลก็เลยหันไปหาทางเลือกอื่นๆ ซึ่งชื่อของอาร์เนอร์ สล็อตก็ขึ้นมาเป็น choice อันดับแรกๆ และมีการพูดคุยกัน แล้วก็ตกลงปลงใจที่จะจับมือมาทำงานร่วมกัน ริชาร์ด ฮิลส์เดินทางไปที่ฮอลแลนด์ แล้วก็มีทีมงานหลายๆคนของลิเวอร์พูลไปศึกษาไปสอบถามเกี่ยวกับการทำงานของอาร์เนอร์ สล็อตที่เฟเยนูร์ดเป็นอย่างไรบ้าง และสุดท้ายก็ได้อาร์เนอร์ สล็อตเข้ามา แล้วก็พาทีมลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งสมัย และพอถึงสถานการณ์ที่อาร์เนอร์สล็อตเขาเผชิญกับวิกฤตก่อนเกมที่กับเวสต์แฮมก็มีข่าวออกมาเหมือนกันว่า อนาคตของอาร์เนอร์สล็อตกำลังถูกนับถอยหลังและ มี3เกมที่ให้เขาเนี่ยต้องพิสูจน์ผ่านไปแล้ว1เกมครับชนะเวสต์แฮมได้ เหลือในกลางสัปดาห์นี้เจอกับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็จะมีเกม UEFA Champions League เจอกับอินเตอร์มิลานกลับมาเล่นในเกมลีกเจอกับลีดส์ยูไนเต็ด นี่คือ บรรดาเกมที่อาร์เนอร์สล็อตต้อง พาลิเวอร์พูลทำผลงานให้ดีออกมาให้ได้ครับไม่เช่นนั้นแล้วแค่ชัยชนะอย่างเดียวไม่พอผลงาน ต้องดีด้วยอ๋อไม่ใช่ลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากเจอกับอินเตอร์เจอกับไบรตันแล้วก็จะไปเจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เจอกับวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ส ถามว่าในตอนนี้เนี่ยทีมหลังบ้านของลิเวอร์พูลรวมถึงบอร์ดบริหาร เขาได้เล็งกุนซือใหม่อะไรหรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบได้นะครับแต่ถ้าให้ผม เดาใจ ผมว่าเขาอาจจะมีการทำงาน ลับๆอยู่ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ ตัวเลือกของ พวกเขา พร้อมที่จะ มาคุมลิเวอร์พูล มันก็อาจจะเกิดขึ้นเหมือนตอนที่ มีการเปลี่ยนแปลงในยุคของเบรนแดน ร็อดเจอร์สเลยก็ได้เมื่อปี 2015 อันนี้ผมไม่ทราบนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้อ้างอิงข้อมูลอะไรด้วยแต่นี่คือการที่ผมวิเคราะห์เอาว่าถ้าลิเวอร์พูลสถานการณ์จะเป็นแบบนี้โอเคละต่อให้ชนะเวสต์แฮมมาได้แต่ถ้าเกมต่อไปแพ้อีกแล้วแพ้อีกแล้วฟอร์มการเล่นยังไม่ดี มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ถ้าลิเวอร์พูลเจอคนที่เหมาะสมเจอคนที่ใช่ตาม ข้อมูลที่ ทีมวิเคราะห์เนี่ยเขาเลือกมา งานทำงานของลิเวอร์พูลในเบื้องหลังหลังบ้านเนี่ย เขาไม่ได้ทำงานแบบ ใครก็ได้นะครับเขามีตัวเลขทางสถิติวิทยาศาสตร์มีตัวเลขเชิงวิเคราะห์คณิตศาสตร์มาทำอะไรทุกอย่างครับเหมือนตอนที่เขาดึงเยอร์เกนคล็อปมาเหมือนดึงตอนอาร์เนอร์สล็อตมาไม่ใช่แบบเฮ้ยเจอกุนซือที่มันมีชื่อเสียงไปหยิบมาเลยโดยที่ไม่รู้เรื่องเลยไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงไปดึงรูเบนอโมริมมาแล้วเพราะตอนนั้นรูเบนอโมริมก็อยู่ใน list รายชื่อเหมือนกันแต่ด้วยระบบการเล่นด้วย อะไรต่างๆวิเคราะห์แล้วมามันไม่ใช่มันไม่สามารถที่จะเข้ากับลิเวอร์พูลได้ ทีนี้ก็อยู่ที่อาร์เนอร์สล็อตแล้วครับ ว่าเขาจะพาผลงาน ให้ลิเวอร์พูลเนี่ย ติดลมบนไปต่อได้หรือเปล่า โอเคในเกมเจอกับเวสต์แฮม เขา drop ซาร่าแต่ถ้าในเกมต่อๆไปล่ะเขากลับมายึดไอเดียเดิมคือเฮ้ยคุณผมไม่กล้าจะ drop ซาร่าหรอกกลัวจะมีปัญหา สุดท้ายส่งซาร่ามาแล้วฟอร์มการเล่นไม่ดีไม่ได้บอกว่าซาร่าเป็นตัวปัญหานะครับ แต่ถ้าคุณเปลี่ยนไปแล้วแล้วมันเกิดผลงานดีคุณก็ต้อง ยึดมั่นในสิ่งที่มันดีอยู่แล้วอ่ะไม่ใช่มาเปลี่ยนอีกทีเหมือนตอนที่เจอกับ ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคุณมาเล่น แบบเหมือนเป็นกองหน้าคู่แต่พอเกมต่อมาก็ปรับไปเป็นเหมือนเดิมทำให้ผลงานมันก็ไม่ได้ดีขึ้น คือการจะเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างเนี่ย การจะทำอะไรให้มันดีขึ้นมันต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณยังยึดแบบเดิมๆอะไรเดิมๆถ้ามันไม่ดี มันก็จะไม่ดีเหมือนเดิม นี่คือเรื่องราวประมาณนี้นะครับกับสิ่งที่นำมาพูดคุยกันในเรื่องของชาบีอลอนโซ่แต่ถ้าถามผม ผมก็ยังอยากให้อาร์เน่อ สล็อตคุมทีมต่อไปเลยครับ เพราะว่าถ้า นั่นแหละไม่ทราบก็คือผมยังให้โอกาสคน ผมให้โอกาสก็อย่างที่เคยเรียนไป2คลิปก่อนหน้านี้ 2-3 คลิปก่อนหน้านี้ ถึงเดือน มกราคมนี่แหละครับ ปลายปีนี้ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรสักอย่าง แต่ก็หวังว่าจะดีขึ้นเลยครับเพราะว่า ถ้าทีมชนะเราก็มีความสุขใช่ไหมล่ะแต่ถ้าทีมแพ้เราก็มีความสุขเราก็ไม่อยากไม่มีความสุข อ๋อไอโปรแกรมอ่ะที่ผมบอก ขออภัยเจอซันเดอร์แลนด์แล้วก็เจอลีดส์ยูไนเต็ด แล้วก็ไปเจออินเตอร์มิลานแล้วก็เจอกับไบรตันโอ้โหช่วงหลังผม เบลอๆแล้ว <laughs> ก็นั่นแหละเกมต่อไปเจอซันเดอร์แลนด์แล้วก็เจอลีดส์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เจอกับอินเตอร์มิลานแล้วก็ไบรตันไปเยือนสเปอร์สแล้วก็เล่นในบ้านเจอวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์สครับ แก้ไขนะแก้ไขนะ โอเคครับในคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ช่วงนี้บอลเตะดึกครับตี 3เที่ยงคืนตี 3อะไรเนี่ยใครที่นอนดึกหรือมีปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับนะครับนี่เลยครับ Diip CBD ช่วยคุณได้เลยครับ เป็นผลิตภัณฑ์จากสารสกัดกัญชง ต้องการคำปรึกษาสามารถไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญได้ฟรีเลยนะครับตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้ครับ มีทั้งตัวสูตรกลางคืนสูตรกลางวันมีตัว oil ตัวแคปซูลแล้วก็มีตัว gummy นะครับ ก็ใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยก็จะได้ส่วนลดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับในตอนนี้ก็น่าจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากกันนะครับโอเคในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขครับกับเดือนส่งท้ายปีแบบนี้นะครับใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็ ขอให้ใครที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะก็รีบๆทำซะนะแต่จริงๆทุกอย่างอ่ะมันทำได้โดยมันไม่สายเกินไปหรอกถ้าคุณจะลุกขึ้นมาทำใหม่ก็เหมือนทีมฟุตบอลเลยครับ มันก็ไม่มีอะไรสายครับถ้าคุณกลับมาดีขึ้น กลับมาทำผลงานให้ดี มากกว่าเดิมโอเควันนี้ฮอสอลอนโซ่ไปแล้วครับขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ